ชัวเทียสเอห้าร้อยวอร์ดยูทูบวิดีโอสคริปต์อิงอังกฤษวิดไทกรีตติ้งแอนด์เรฟเลเรนซ์ฟอร์ยูชาแนลบีเกอร์สเดนคัพเวอร์ริงเดอะสองพันยี่สิบหกเอจีเอมหนึ่งร้อยสิบสี่เฮลไฟล์มิดซิลเลตมีโน่เอฟยูวอนอิททรานสลาเอเต็ดออนเรเต็ดอิงไทยแอสเวลโอเพนนิ่งซีนชาแนลอินโทรแอนิเมชันวิดมิลิทารีทีมมิวสิกวีลคัมแบ็คทูมายชาแนลบีเกอร์สเดนสวัสดีครับทุกคน Today we're diving into the next evolution of one of the most fair air-to-ground missiles in the world, the 2026 AGM-114 Hellfire. Trusted by military for decades, the Hellfire has just gotten a major upgrade, and it's nothing short of terrifying in terms of performance and precision. The AGM-114 Hellfire has long been the backbone of U.S. and allied anti-armor and precision strike capability. ออริจินัลลี่ดีเวล็อปเปิดในเดือน 1980s เดือน2026เวอร์ชันริปรีเซนต์ a มัตสีฟลีฟอินสมาร์ทมิสซิลเทคโนโลยีอิดสไลต์เตอร์ฟาสเตอร์มอร์เวอร์ซ่าทาย and อินเครดิบลีเด็ดลี่ let's talk exterior first the มิสซิลเมนเทน the compact aerodynamic form where used to about 5 feet 4 inches in length and 7 inches in diameter but in 2026 อิฐแอร์เฟรมแฮส์บีนรีเอนจิเนียร์วิดแอดวานซ์คอมโพสิตแมทเทอเรียลลดน้ำหนักรวมไวท์ไบเนอรี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เดอะนิวแมดแบล็คโคตติ้งนอร์ทโอลี่อิมพลิวเวสราดาอิวาชันบัดอัลซออิมพลิวเวสฮีทรีสตันแมคกิ้งอิฐมอสเอเวอเรเบิลในไฮสปีดเอนเตอร์เทนเมนต์เดอะเรดิสายน์โนสโคนาว์เฮาส์เอมันติโมดสีเกอร์แอนด์แอดวานซ์เซนเซอร์แพคเกจแด็คคอมบินมิลลิเมตรเวฟราดาเซมิแอคทีฟเลเซอร์แอนด์อินฟราเร ดิสมินอิทแครนแทร็กมูฟวิ่งตาเกตอีเวนต์อินพุร์เวอร์เวทเธอร์แอดไน์อว์เวน GPS อิสต์จัมเม็ดอิทส์เอทรูฟายแอนด์โฟเกตเวบอนมูฟวิ่งทูเดอะอินเทอร์เนียร์เดอะแบรนด์ออฟดิสมิซิลล์อัพพาวเวอร์บายเอเน็กซ์เจนดิจิตอลออโตพิลอตซิสเต็มเดอะออนบอร์ดเอไอแครนแม็กส์บลิทเซคันด์ทราเจกตอรีอะดจัสเมนต์มิดฟลายซิมพลิฟายแอลลีอินเคสซิ่งฮิตโปรบิลิตี้อัคเอนส์มูฟวิ่งแอนด์เมนูวิ่งตาเกตแทส์อัลโซเอ็น Allowing o p e r a t o r to reassign t a r g e t in real time. e v e n after launch, the Warhead option are another major update. The standard Hellfire uses a high-explosive anti-tank HE a t warhead, but the 2026 model includes three variants: tandem HE a t for armor penetration, a fragmentation variant for anti-personnel and soft t a r g e t and a thermobaric version designed for b u n k e r and c a v e อวัยเรียนแครนบีสวัสดิ์เพดเอาล์ออนเดอะเซมเอร์เฟรมนาวเลสเก็ตอินทูเพอร์ฟอร์แมนเดอร์อัปเดตเพื่อปูชานซิสเต็มกีบเดอะมิสซิลเอทอฟสปีดออฟแมตหนึ่งจุดห้าวิดเอแม็กซ์เรนออฟอัพบสิบสองกิโลเมตรสองกิโลเมตรมอลเดอร์พรีเวสโมเดลมอลอิมเพรสชีฟอีสอิดเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ฮิตเรดอินไลฟ์ไฟเทสอิดแครนบีล่าช์ฟรอมโดร์เฮลิคอปเตอร์ไล่เดอะเอเอสหกสี่อีอาร์ปาเช่กล่าววิฮิคล a n e e v n n novel platform. This ISN ไ s เ t ส i อ s i จั e เอม t s a a ล a ิท a ์ a อสม h h ์ h t e ดป h ทเบิลไฮเ already being integrated into N A T O forces and selected o n l y in Asia including potential interest from Thailand's Royal Army for integration with future U A V platform So what's the conclusion The 2,026 A G M 1 1 4 Hellfire I S N just s a n upgrade It's a redefinition With smarter targeting, greater range, modular payload, and all weather capability, this is a next-generation weapon for next-generation c o n f l i c t Thanks for watching, b i g g e r s d e n อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ See you in the next video. w h e r e we e x p l o r e more tactical gear and cutting-edge defense tech. Euro Music with Channel logo, b i g g e r s d e n มูดยูไลท์เอไทยแลงเกรดเวอร์ชั่นออกซับไตเติล for ดิสคริป